อนจิตเรามัน นิ่งแล้วมันดิ่งไป ทุก เป็นย้อนกลับไปหลายหลายหลายชาติมากค่ะ
อืม
ให้เห็นแบบเหมือนเป็นภาพแบบ ซ้อนๆกันแล้วก็ซ้ำไปซ้ำมาย้อนย้อนขึ้นย้อนลงค่ะพี่แล้วให้รู้ว่าอันนี้เป็นเหตุอันนี้เป็นผลอันนี้เป็นเหตุอันนี้เป็นผลอย่างเงี้ยเลยค่ะ
อืมค่ะแล้วหลังจากได้เห็นภาพเหล่านั้นแล้วคุณเฟิร์สรู้สึกยังไงบ้าง
หนูอย่างหนึ่งเลยคือหนูกลัวการเกิด กลัวการเกิด เพราะว่าเกิดมาเนี่ย เราไม่รู้ว่าเราจะไปพลาดโดนตรงไหนอะขนาดเป็นพรหมอะแล้วเราลงมาเป็นมนุษย์อะเราก็ว่าเราทำหน้าที่โอเคแล้วนะเราก็ยังพลาด พลาดทีเดียวทีเดียว เป็นนิรยาบาลเลยพี่แล้วยาวเลย ยาวไม่หลุดเลยชาติเนี้ยถ้าหนูยังเป็นอาชีพคล้ายๆเดิมอะ ในความสำนึกข้างในอะเราบอกเลยว่าเราก็ต้องกลับไปเหมือนเดิมเพราะเราแค่หลับยามตอนนี้เราแค่หลับยามมาเฉยๆถ้าหนูยังเป็นอาชีพเดิมหนูก็ตื่นมาปุ๊บหนูไปเป็นเหมือนเดิม
อืม
ดวงจิตขณะที่ดับ กลับไปเป็นเหมือนเดิม
อืมมันมีความผูกพันเนาะมันจำได้
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นหนูก็เลยไปคุยกับท่านพระอาจารย์ท่านพระอาจารย์ก็บอกว่า ให้พิจารณาดูเอง ความที่ว่าเราเห็นเนี่ยไม่ว่ามันจะจริงหรือมันจะไม่จริง มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วล่วงมาแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้ สิ่งที่สำคัญก็คือณปัจจุบันนี้ ทำให้ดีที่สุด ก็คือ ให้อยู่กับปัจจุบันก่อนท่านพระอาจารย์บอกว่าถ้ามันฟุ้งซ่านมาก เรียกว่าจิตใจรู้สึกเสียใจอะเนาะความเสียใจของเราแบบเมื่อเราทำผิดแล้วเราเลยลงนรกไป ให้ออกจากตรงนี้ให้ได้ก่อนโดยการมามีสติอยู่กับกาย ก่อนสติปัฏฐานสี่ก่อน แล้วก็ อย่างน้อยเป็นพระโสดาบันจะได้ไม่ไปสู่ตรงนั้นอีก
ค่ะ คุณเฟิร์สค่ะพี่กิ๊กถามนิดนึงได้ไหมคะว่า feeling ของสภาพนรกเนี่ยมันเป็นเหมือนที่เราเคยได้ยินกันไหมอันนี้ต้องเรียนเพื่อนๆว่าต้องใช้วิจารณญาณในการฟังนะคะวันนี้อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของคุณเฟิร์สนะคะ
หนูไม่แน่ใจว่า คือคนอื่นอาจจะจินตนาการนรกไว้ว่ายังไง แต่ว่าที่เราในฐานะที่เราไปเฝ้าเนี่ยเราจะเห็นเขาก็เหมือนกับเป็นคนนี่แหละค่ะพี่กิ๊ก ก็เหมือนเป็นคนนี่แหละแต่ว่า ดวงจิต ไม่มีความผ่องใส จะมีแต่เหมือนแบบหมอกอยู่รอบๆเป็นแบบ มืดมืดอะค่ะพี่ แล้วเขาก็จะแบบ คิดคือในสิ่งที่เขาทรมานก็คือสิ่งที่มันหลอกหลอนเขาอะค่ะข้างในเหมือนมีคนบ้าอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วก็อยู่ในสิ่งที่เขาปรุงแต่งอยู่อย่างนั้นนะคะ มีแต่สิ่งที่ปรุงแต่งไม่ดีอะค่ะ เออนั่นแหละเรียกว่ากรรมอ่ะถ้ามนุษย์ภาษาไทยที่เขาพูดกันก็คือเรียกว่าเขารับวิบากก็คือผลของสิ่งที่เขาทำอยู่อะค่ะซึ่งทุกอย่างมันจะบันทึกลงในนี้
ในจิต
แล้วมันก็จะทำใช่ค่ะมันจะไม่มีความสบายใจอยู่ในนั้นเลยแม้แต่นิดเดียวเลยแม้แต่ขณะเดียวเลยค่ะพี่ ในนั้นก็เลยจะไม่มีความสุข
อืม
แม้แต่เราซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เราก็เห็นแต่ เป็นแบบนี้กันอะเราจะสุขได้ไงอะมันเป็นอบายภูมิจริงๆอะพี่กิ๊ก
อืมค่ะ
แล้วมันก็จะเป็นอาการอะมันก็จะเป็นไปตามสิ่งที่เขาทำนะอาการแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แล้วคุณเฟิร์สเห็นนรกหลายขุมเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แค่ยืนเฝ้านี่เหรอเห็นหลายขุม
เรายืนเฝ้าเราได้ยิน เราได้ยิน
เสียงเป็นยังไงอ่ะพี่อยากรู้ว่าเหมือนที่พี่เคยได้ยิน
เสียงมันก็จะเป็นเหมือน คล้ายๆโรงพยาบาลบ้าแล้วมีคนพูดมีคนร้องมีคนแบบโหยหวน แบบเนี้ยค่ะ พี่กิ๊กนึกออกไหมตอนที่เวลาคนบ้ามันแบบมันไม่ได้กินยาแต่ว่ามันมีอยู่เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นในนั้นน่ะแล้วเสียงร้องอะมันจะขนาดไหนอ่ะนี่หนูขนลุก
อืม
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
เพราะว่าตอนที่พี่กิ๊กไปบวชชีที่พม่าค่ะมีช่วงหนึ่งค่ะคุณเฟิร์ส พี่ได้ยินแบบมันเป็นเหมือนปากทางนรกนะอันนี้พี่แชร์เฉยๆนะอยาก
ใช่ค่ะเขาทุกข์ทรมานทางจิตใจมีคนพิมพ์มาค่ะใช่ค่ะ มันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็น มันไม่ได้เป็นการเอาน้ำมากอกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ พระเขาพยายามสื่อให้เห็นภาพก็เลยเอาเขาเรียกว่าอะไรบุคลาธิสถานเนาะมาสมมุติให้เราเห็นแต่จริงๆไม่ใช่อย่างเช่นถ้าเราชอบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้ออะแล้วเราอ่ะจะรู้สึกเสียดแทงเสียดแทงในใจทรมานร้อนอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนั้นมันเหมือนเป็นคนบ้าแบบเป็นหมื่นๆคนร้องโหยหวนไม่ได้กินยาไม่ได้ฉีดยา
อืมค่ะ ก็มีใครอยากจะถามอะไร มีคนถามมาค่ะเสียงนายนิรยาบาลเป็นอย่างไรครับพูดให้ฟังได้ไหมครับ
แทบจะไม่เคยพูดเลยเนี่ยก็เสียงแต่ตอนนั้นเป็นผู้ชาย ตอนนั้น เป็นผู้ชายมาทุกครั้ง ตั้งแต่ที่นึกได้นะที่นึกได้เฉพาะที่นึกได้ที่นึกไม่ได้ไม่รู้ยังมีเป็นอนันตชาติแต่เท่าที่นึกได้สี่ห้าชาติเนี่ยเราเป็นผู้ชายมาตลอดมาถึงชาติเนี้ยที่เราเป็นผู้หญิง
อืม
เป็นผู้ชายมาตลอด
แล้วคุณเฟิร์นก็บอกพี่กิ๊กว่าวันเนี้ยพอระลึกได้ตอนนั้นก็เลยตั้งใจว่ายังไม่ขอกลับไปเป็นอาชีพผู้พิพากษาเหมือนเดิมอีกแล้วขอกลับมาทำงานกฎหมายเพราะไม่อยากจะต้องไปรับกรรมอะไรเดิมๆอีกใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะถ้าเราไป อาชีพคล้ายๆเดิมในวงจรของกระบวนการยุติธรรมเนี่ย เราต้องกลับไปตรงนั้นแน่ถึงไม่เป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการต่อให้ไปเป็นตำรวจเป็นผู้คุมเรือนจำเนี่ย อาชีพเหล่านี้จะมีอันตรายถ้าเกิดเราสะใจอ่ะ เราจะไปเป็นอย่างนี้ได้หมดผู้คุมเรือนจำก็เหมือนกันนะถ้าคุณคุมนักโทษคุณตีนักโทษนะคุณสะใจเนี่ยสะใจว่าเฮ้ยมันทำผิดมันสมควรโดนเนี่ย โดนเหมือนหนูแน่ นิรยาบาล นิรยาบาลเนี่ยอายุเป็นล้านล้านปีมนุษย์อะ พี่ <laughs> พลาดครั้งเดียวหนูพลาดครั้งเดียวจริงๆ
แล้วที่คุณเฟิร์สพูดแล้วพี่รู้สึกแบบประทับใจมากคุณเฟิร์สบอกว่า หนูอะจำได้ว่ามันยาวนานมากแล้วพี่ลองคิดดูสิว่าเราจะพลาดพระพุทธเจ้าเราจะไม่เจอพระพุทธเจ้าอีกแล้ว
ใช่หนูพลาดพระพุทธเจ้าหลายองค์มากเลยค่ะ คือเพื่อนหนูอ่ะที่ทำอาชีพเดียวกับหนูอ่ะแต่เขาอ่ะไม่ได้อินแบบไม่ได้สะใจไม่ได้รู้สึกแบบ เหมือนเราอ่ะเขาไปเป็นเทวดาไปเป็นคนจนตายเป็นเทวดาอีกรอบแล้วเขาตายอีกอ่ะ หนูก็ยังยืนเหมือนเดิมอ่ะพี่ แล้วพระพุทธเจ้าอ่ะ
แล้วทำไมคุณเฟิร์ส
ผ่านไปตั้งหลายองค์แล้วอ่ะเราก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ
ตอนพระพุทธเจ้ามาอุบัติขึ้นนายนิรยาบาลก็รับรู้
รู้
แต่ไปไม่ได้
ใช่หน้าที่เราอยู่ตรงนี้ กรรมคือวิบากกรรมไม่ใช่กรรมวิบากของกรรมทำให้เราต้องอยู่ตรงนั้น แล้วเนี่ยได้อุตส่าห์ได้มาเกิดเป็นคนชาติเนี้ยเราได้แบบเจอสัตตบุรุษได้ฟังได้สดับอ่ะ หนูก็เลยแบบเนี่ยแหละค่ะหนูต้องทำให้ได้เท่านั้นไม่งั้นหนูไปที่เดิมอีก
เราพี่ถามคุณเฟิร์สนิดนึงว่าแล้วคุณเฟิร์สรู้ได้ยังไงว่าเพื่อนๆที่เคยเป็นผู้พิพากษาด้วยกันในอดีตเขาไปเกิดเป็นอะไรยังไงทำไมถึงรู้ได้ล่ะคะ
การเป็นนิรยาบาลเนี่ยเราเป็นเทพด้วยนะคะพี่แต่เราเป็นเทพที่ไปทำหน้าที่ในนรกภูมิเท่านั้น เวลาที่เราอ่ะอยากรู้ เหมือนที่พี่กิ๊กบอกว่าจิตของคนเรามันเร็วกว่าแสงใช่ไหม เหมือนกันเลยจิตในนิรยาบาลนึกถึงดวงวิญญาณดวงนี้คนคนนี้ปุ๊บรู้เลยเห็นเลย เห็นในวาระจิต ว่าเขาทำอะไรไปที่ไหนยังไง
อือฮึ
เราอะยืนอยู่นิ่งๆไม่ได้มีอะไรทำอยู่แล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าโหอยู่ตรงนี้มันแย่จังเลยมันทรมานจังเลยอะไอ้คนที่มันทำเหมือนเรามันอยู่ไหนวะมันทำอะไรกันมั่งวะปุ๊บ ก็เห็นเลยว่ามันกำลังเป็นเทวดาทำอันนู้นทำอันนี้อ้าวมันตายแล้วเว้ยอย่างเงี้ย แล้วก็มันไปเป็นคนเลยมีลูกมีหลานแก่ตายไปอีกรอบนึงเอ้าทำไมเรายังอยู่ตรงนี้อ่ะ
อืม อืม
แล้วหนูก็รู้สึกเสียใจอ่ะข้างในอ่ะ ว่าทำไมฉันมาอยู่ที่นี่วะ ตอนเป็นเรียบาลหนูไม่รู้ว่าทำไมหนูมาอยู่ตรงนั้นหนูยังไม่รู้ ว่าเกิดจากการที่เราไปอินไปสะใจไม่รู้เลย
มารู้ตอนเป็นมนุษย์แล้วมารู้ตอนเป็นมนุษย์
ไม่ มีความสุขมีคนถามว่ามีความสุขไหมไม่มีแม้แต่ขณะเดียวเลยค่ะ มันเหมือนเราต้องรับกรรมไปด้วยอะในการที่เราไปสะใจอะมันเป็นเศษกรรมนะ
งั้นพี่ถามคุณเฟิร์สสิทุกวันนี้เรามีข่าวเยอะมากเนาะ คนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนี้ต้องรับผลแห่งการกระทำดังนั้นถ้าเราไปดีใจกับการที่เขารับผลแห่งการกระทำอย่างนี้มันก็เป็นบาปกับเรา
ไปสะใจใช่ไหมคะ ไม่ได้ไม่โอเค การที่เราสะใจเนี่ยถามว่าข้างในเนี่ยเราทุกคนรู้ถูกไหมว่ามันเป็นบวกหรือเป็นลบ พลังงานของความสะใจเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าปฏิฆานุสัยถูกไหมคะมันเกิดจากปฏิฆานุสัย ส่วนหนึ่งก็คืออารมณ์โกรธมันเป็นความร้อน มันไม่มีทางเลยที่จะเป็นกุศลมันเป็นอารมณ์อกุศลค่ะพี่ การที่เราสะใจบอกว่าสมน้ำหน้านี่แหละอารมณ์อกุศลล่ะ เหมือนเราอนุโมทนาบุญนะคะพี่ เราเชื่อว่าการอนุโมทนาบุญเนี่ยทำให้เราได้รับบุญไปด้วยใช่ไหมคะ แต่อันนี้เราเหมือนอนุโมทนาบาปอะพี่ <laughs> นึกออกไหมคะ อนุโมทนาบุญได้ผลเท่ากับผู้ที่ทำบุญเลยถูกไหมคะ และอนุโมทนาบาป เป็นไงคะ เป็นไงคะ
ต้องแผ่กรุณาจิตเนาะ
เมตตา
ใช่เมตคือกรุณาแบบเมตตาอยากให้เขามีความสุขเหมือนเราแต่หากตอนนี้เขามีไม่ได้ก็ขอให้เขาพ้นจากทุกข์โดยเร็วขอให้แบบ
สิ่งที่หนูทำเยอะมากตอนนั้นที่หนูพ้นมา คือหลวงพ่ออำนาจโอภาโสอะค่ะแนะนำหนูว่าให้เจริญเมตตาเอาเมตตาเป็นเมตตาเจโตวิมุตติคือให้จิตอะมันแนบกับเมตตาอยู่เสมอเลยไม่งั้นหนูไม่พ้นแน่นอน แม้ว่าเราจะทำยากสักหน่อยนึงเพราะว่า จิตเดิมเรามันออกจะมีปฏิฆานุสัยเยอะ
เป็นคนขี้โกรธ
แต่หลวงพ่อบอก ใช่ค่ะปฏิฆานุสัยก็คือขี้โกรธขี้หงุดหงิดขี้รำคาญ เพราะว่าความเป็นนิรยาบาลมันจะมีอยู่เป็นอัตโนมัติอยู่เหมือนกันนะคะพี่ แล้วเราเห็นแต่สิ่งเหล่านี้เนาะเห็นแต่สิ่งไม่ดีเนาะจิตเรามันไม่มีความสบายมันก็เล่าร้อนอยู่ข้างในอะเนาะพอเรามาเกิดมันก็ยัง ส่งผลให้เห็นอยู่เป็น เขาเรียกว่ารูปนามเนาะที่เราได้มาในชาตินี้ภพนี้มันก็ยังสะท้อนสิ่งเดิมที่เราเคยเป็นอยู่ ซึ่งพ่อหนูอะตอนแรกอะที่หนูเป็นเด็กๆอะเขาจะเรียกหนูว่านางยักษ์มาเกิด
อืม
<laughs>
ทำไมอ่ะ
ใช่นางยักษ์มาเกิดกับน้องกับนุ่งเนี่ยโอ้โหเสียงดังแผดตวาดอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
หลวงพ่ออำนาจก็เลยบอกว่า
้
ให้เจริญเมตตาให้มากๆเป็นเมตตาเจโตวิมุตติค่ะซึ่งหนูก็พยายามทำก็เขาบอกว่าหลวงพ่อบอกว่า ให้เมตตาตนเอง ตนไม่มีทุกข์มาก่อนอย่าทับถมทุกข์ให้ตน เมตตาผู้ที่เรารักคนใกล้ตัวเนาะแล้วก็เมตตาผู้ที่เป็นกลางที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราแต่ว่าเราก็เมตตาไปเมตตาไม่มีประมาณแล้วก็อันสุดท้ายคือให้เมตตาต่อศัตรูหรือผู้ที่จ้องผลาญ ค่ะให้เมตตาให้เสมอกันเหมือนพระพุทธเจ้าเมตตาพระเทวทัตเสมอกับพระราหุลนะคะ
อืมสาธุค่ะมีคำถามค่ะคุณเฟิร์สค่ะว่าแล้วพอคุณเฟิร์สฟื้นมาจากตอนอาการป่วยตอนนั้นหลังจากที่ระลึกนู่นนี่นั่นได้แล้วนะคะหลังจากฟื้นมาแล้วหายป่วยเลยไหมคะ
ไม่ได้หายเลยค่ะยังมีปวดหัวเนี่ยยังมีอยู่ ยาที่หนูกินเขาเรียกว่าทรามาดอลหรืออะไรเนี่ยแหละมันเป็นยาแก้ปวดแบบแรงๆเลยแต่ไม่ใช่มอร์ฟีนนะแต่มันเป็นยาแก้ปวดอย่างรุนแรงเลยเวลาที่หนูปวดมันจะปวดแรงมากพาราเอาไม่อยู่แล้วหนูก็จะต้องกินยาละลายเลือด ในช่วงที่หนูไปเข้าโรงพยาบาลน่ะหลังจากที่7 วันแล้วโคม่าเนี่ยหนูก็ต้องฉีดยาอีกประมาณ7 วัน7 วันค่ะทุก12 ชั่วโมงต้องฉีดยาที่สะดือเพื่อละลายริ่มเลือดแล้วหลังจากนั้นก็กินยาละลายริ่มเลือดไปอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะคุณเฟิร์ส
แล้วก็เราก็ยังปวดหัวแล้วก็ยังมีแบบ อาการหลายๆอย่างอะค่ะ
แล้วนานไหมคะกว่าจะอาการค่อยๆดีขึ้นแล้วหายไป
นานค่ะเป็นปีค่ะพี่กิ๊กแล้วหนูก็แต่หนูเป็นอย่างนั้นหนูก็ยังอุตส่าห์แบบว่า <laughs> ไม่ใช่อุตส่าห์สิ ถ่ออะลากสังขารนะไปหาหลวงพ่อที่พิจิตรนะคะไปปฏิบัติธรรมนะคะตามที่สัญญาเขาไว้อะค่ะ
โอ้สาธุ
หนูก็ไปนอนป่วยอยู่ที่สถานปฏิบัตินะคะ
คุณเฟิร์สค่ะพี่กิ๊กอยากจะเรียนถามคุณเฟิร์สนะคะเดี๋ยวเล่าให้เพื่อนๆแชร์เพื่อนๆด้วยว่ากรณีของคุณเฟิร์สนะวันนี้อยากจะบอกว่าเพื่อนของคุณเฟิร์สนะคนที่คุณเฟิร์สได้ เขาอโหสิกรรมให้แก่กันและกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยปัจจุบันเพื่อนคุณเฟิร์สคนนั้นก็ยังคงยังมาเยี่ยมมาหายังอยู่
ช่วงแรกๆที่ยังอยู่ด้วยกันเนี่ยที่เขา อโหสิกรรมแล้วเนี่ยเพื่อนคนนี้น่ะเนื่องจากว่าเขาเป็นคนดีมาตลอดชีวิตนะคะแล้วเขาก็ไม่ได้ทำความผิดแต่ว่าเพียงแค่เขาพลาดนิดเดียวคือว่าตอนที่เขาจะตายเขาโกรธหนู อ่ะเขาก็เลยเป็นอสุรกายแต่ว่าด้วยบุญความดีของเขาคุณความดีที่เขาทำมาเขาก็เป็นเทพด้วยคือเขาปฏิสนธิขึ้นมาเป็น เทพเป็นอสุรกายกึ่งเทพ แล้วซึ่งตามหาหนูอ่ะแล้วก็เพื่อที่จะให้หนูมาขอโทษเขาเนี่ยหลายภพหลายชาติมากเออแล้วพอ หนูจะบอกเสมอเลยว่า เวลาที่หนูไปปฏิบัติเนี่ยให้ไปด้วย ให้ไปดูเราปฏิบัติแล้วก็อนุโมทนาในบุญที่เราทำ ทุกครั้ง ไปฟังเทศน์หลวงพ่อไปนั่งสมาธิกับหลวงพ่อ ให้มาทำด้วยกันทุกครั้ง
ค่ะ
พอหลังจากนั้นประมาณกี่ปีเดี๋ยวนะ หลายปีเหมือนกัน <laughs> ประมาณ3 ปีได้ค่ะพี่3 ปีใช่ หนูบวชด้วยนะหนูบวชชีด้วยนะบวชชีโกนผมเลยนะ อ่า เพื่อจะให้เขาเนี่ยแหละให้เขาเท่านั้นเลยอ่ะ เขาก็พอ3 ปีอะค่ะเขาก็มีภพภูมิที่สูงขึ้นค่ะเขามาแสดงให้เห็นเลยว่าเขาเป็นพรหมแล้วนะแต่เป็นรูปพรหมนะคะพี่
อืม
ดวงจิตเขานะคะมาแสดงให้เราเห็นแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งด้วยที่เขาช่วยเรา ช่วยเราเพราะว่าอย่างที่หนูบอกเนาะหนูทำหน้าที่มาหลายภพหลายชาติมากเมื่อเป็นมนุษย์กี่ครั้งกี่ครั้งหนูก็ทำหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมทุกทีเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่โกรธหรือไม่พอใจหนูอ่ะก็เลยจะมีอยู่หลายราย มีอยู่รายหนึ่งวันนั้นหนูอ่ะจะไปกินข้าวกับเพื่อนจะไปกินอาหารญี่ปุ่นกับเพื่อนเนาะเสร็จแล้วอ่ะเราจะต้องข้ามถนน เราอะมองไม่เห็นเลยว่าจะมีรถมาเพราะว่ารถอะมันขับตรงเลนกลางอะค่ะพี่กิ๊ก
อือฮึ
เราอะยืนจะข้ามถนนอยู่ตรงเลนกลางแล้วเขาอะแซงมา เราไม่เห็นแล้วเราก็ยืนอยู่ที่นั้นน่ะ มีคนดึงเราค่ะถอยหลังดึ๊บ เราโดนรถเฉี่ยวเลือดไหลที่นิ้วก้อยลึกเหมือนกันนะคะเลือดกระฉูดเลย แต่นอกจากที่นิ้วก้อยเราเลือดกระฉูดแล้วเราไม่เป็นอะไรเลย ซึ่ง หนูก็ขอบคุณเขามากเลยว่าโหแบบหนูก็ร้องไห้นะว่าแบบ เออให้อภัยแล้วก็ยังมาช่วยอีกอ่ะทั้งที่แบบเราทำกับเขาแรงมากอ่ะเออแล้วหลังจากนั้นเราก็เนี่ยแหละค่ะถ้าเกิดว่าเรามีอันตรายมีอะไรเนี่ยค่ะเราจะรู้มีเหมือนมีอะไรมาบอก อย่าไปตรงนี้มันตั้งหงิดในใจอย่าไปตรงนี้ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะคุณเฟิร์สค่ะต้องบอกว่าวันนี้คุณเฟิร์สมีคำถามเยอะมากนะพี่ขออนุญาตรบกวนเวลานิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะว่างเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ
ค่ะแล้วจะบอกคุณเฟิร์สว่ากรณีของคุณเฟิร์สนะคะเพื่อนๆค่ะเหมือนกับเรื่องของคุณหมออาจินบุญยเกตกับหนูพิมพาวดีคุณเฟิร์สเคยได้ยินเรื่องนี้ไหม
หลวงพ่อบอกค่ะตอนแรกหนูไม่รู้หลวงพ่อบอก
ใช่เหมือนเลยอ่ะเพราะว่าหนูพิมพาวดีเนี่ยเคยเกิดเป็นลูกของคุณหมออาจินในสมัยรัชกาลที่3แล้วเสร็จแล้วเนี่ยในปัจจุบันชาติอ่ะเขาก็มาเกิดเป็นเด็กผู้หญิงคนนึงแต่เป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นนะคะแต่ในชาตินั้นน่ะเมื่อปีพ.ศ. 2504เนี่ยน้องเขาเสียชีวิตไปแล้วด้วยกะน่าจะมีอะไรบางอย่างแต่ว่า เสียตั้งแต่อายุยัง11เองค่ะและหลังจากที่คุณหมออาจินก็เหมือนกับ คุณเฟิร์สเลยก็คือว่าเขาเป็นไมเกรนแบบอย่างขั้นรุนแรงจนต้องเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลศิริราช แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพิมพาวดีก็มาหาตอนนั้นคือพิมพาวดีเขาเสียชีวิตไปแล้วนะคะเขาก็มาเป็นสัมภเวสีเนี่ยมาหาแล้วก็มาบอกเล่าว่าเนี่ยที่คุณหมอต้องเป็น ไมเกรนรักษาไม่หายแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าในอดีตเนี่ยเคยรับราชการเป็นราชมัญแล้วก็ไปทรมานคนที่ไม่ได้ทำความผิดจนเขาเสียชีวิตอย่างนี้แหละค่ะในปัจจุบันก็เลยต้องมารับผลแห่งการที่เป็นไมเกรนรักษาไม่หายเนี่ยก็เพราะว่าเคยไปทรมานคนอื่นในแบบนี้มา ค่ะ
หนูทำทุกอย่างเลยพี่หนูไม่ใช่แค่ราชมันไงหนูเป็นคนสั่งอ่ะ หนูสั่งหลายเคสมากตัดหัว เอ้ยพูดไม่ได้ ชึบอย่างเงี้ย
ค่ะ โอเค
หลายอย่างไม่ใช่แค่ทรมานเหมือนคุณหมออาจินแล้วไม่ใช่แค่รายเดียวเหมือนคุณหมออาจินด้วย
โอเคค่ะ
หนูว่าเฉียดตายประมาณ4 ครั้งในชีวิตนะตกบันได10 กว่าขั้นหัวหม่งกับคอนกรีตเจาะเลือดออก ตกน้ำตกจนลึกลงไปถึงก้นบึงอ่ะ เกือบตายรถชนอันเนี้ยขี่รถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์ชนแล้วหัวน็อกพื้น สมองช้ำ แล้วก็เนี่ยค่ะ
คือ
ริ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำ
ก็แสดงว่าอันเนี้ยคุณเฟิร์สก็ค่อนข้างจะเชื่อว่ามันมีเหตุมาจากในอดีตกรรมที่คุณเฟิร์สเคยทำอะไรเกี่ยวกับอาชีพเหล่านี้มันก็เลยทำให้ปัจจุบัน
ในสมอง พอเรารู้ครั้ง ล่าสุดแล้วเราปฏิบัติไปเรื่อยๆแล้วเราพยายามสาว ว่าคนไหนบ้างเราค้างใคร ก็ปรากฏเหตุเหล่านี้มาให้เราเห็นเองว่าเราทำอะไรเราค้างใคร
ค่ะก็เป็นบุญนะคะที่คุณเฟิร์สได้เห็น
ยังไม่หมดเลยค่ะเขายังไม่หมดเลยนะยังอีกหลายรายซึ่งถ้าหนูไม่ปฏิบัตินะ แน่นอนต้องมีครั้งที่5
ค่ะ คุณเฟิร์สค่ะพี่ถามนิดนึงมีคนถามมาว่าเจริญเมตตาวิมุตติทำยังไงบ้างคะคุณเฟิร์สลองแชร์หน่อยเผื่อเพื่อนๆไปทำได้นะ
หนูว่าแล้วว่าต้องมีคนถาม หนูก็เลยเตรียมมาไว้เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะคลาดเคลื่อนเนาะเราต้องไม่คลาดเคลื่อน
ค่ะ
จากที่ครูบาอาจารย์สอนเนาะ ลักษณะของการเจริญเมตตานะคะมี8อย่างด้วยกันนะคะอันแรกก็คือเว้นจากการบีบคั้นไม่บีบคั้นกายไม่บีบคั้นใจใครไม่บังคับนะ อันที่สองนะคะไม่ฆ่าอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว ไม่ทำให้ใครตุยอะนะ อันที่สามนะคะอันนี้ซึ่งเป็นลักษณะที่ทุกคนน่าจะเข้าใจได้ก็คือไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ทำให้คนที่เราเมตตาเนี่ยเดือดร้อนการวางเมตตาเนี่ยจะใกล้ต่อความเป็นตัวตนนิดนึงแต่ถ้าเราเรียนอย่างลึกซึ้งเราจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแต่การเมตตาเนี่ยเป็นการปรุงดีเป็นการปรุงแต่งจิตไปในด้านดีนะคะก็เลย ไม่แล้วเรารู้อยู่ในใจลึกๆว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเท่านั้นแหละแต่เรามีวัตถุแห่งการเจริญเมตตาเท่านั้นแหละ แค่นั้นนะอันนี้คือเว้นจากการทำให้เดือดร้อนนะคะไม่ทำให้เดือดร้อนแล้วก็ข้อต่อมาก็คือไม่ย่ำยี ไม่ย่ำยีไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เราไม่ย่ำยี นะคะ แล้วก็เว้นจากการเบียดเบียนเนาะอันนี้ทุกคนรู้อยู่เนาะเวลาแผ่เมตตาใช่ไหมไม่เบียดเบียนใครนะ แล้วก็ข้อที่6นะ ให้คิดอยู่ว่าจงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีเวรอย่าได้มีเวรต่อกันและกันนะคะ ข้อที่7ค่ะภาวนาไว้ในใจนะคะจงเป็นผู้มีสุขอย่ามีทุกข์นะคะข้อที่8นะคะ จงมีตนเป็นสุขอย่ามีตนเป็นทุกข์ ใช่ค่ะ ทวนให้ก็ได้นะเห็นมีคนมาเลคเชอร์ค่ะพี่กิ๊ก
พี่ก็เลคเชอร์อยู่
<laughs> มีคน ข้อแรกนะคะข้อ1เว้นจากการบีบคั้นไม่บีบคั้นสัตว์ทั้งปวงข้อ2เว้นจากการฆ่าไม่ฆ่าสัตว์ทั้งปวงนะคะข้อ3เว้นจากการทำให้เดือดร้อนไม่ทำสัตว์ทั้งปวงให้เดือดร้อนข้อ4เว้นจากความย่ำยีไม่ย่ำยีสัตว์ทั้งปวงนะคะข้อ5เว้นจากการเบียดเบียนไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวงนะคะข้อ6ขอสัตว์ทั้งปวงจงผู้เป็นผู้ไม่มีเวรอย่าได้มีเวรแก่กันข้อ7นะคะจงเป็นผู้มีสุขอย่ามีทุกข์ข้อ8จงมีตนเป็นสุขอย่ามีตนเป็นทุกข์นะคะ ส่วนวัตถุที่เราจะแผ่เมตตาลงไปนะคะมีอยู่4อย่างก็คือตัวเราเองนะคะข้อแรกคือตัวเราเอง ข้อที่2ก็คือบุคคลที่เรารักสรรพสิ่งที่เรารักม้าแมวอะไรต่างๆนะคะข้อที่3ก็คือ ผู้ที่เป็นกลางก็คือไม่ได้ทำให้เราสุขไม่ได้ทำให้เราทุกข์เราไม่ได้รักเราไม่ได้เกลียดแผ่เมตตาเป็นการทั่วไปนะคะแล้วก็ข้อ4คือศัตรูหรือผู้ที่จ้องผลาญเรานะคะบางทีเราไม่ได้นับว่าเขาเป็นศัตรูหรอกแต่เขาน่ะนับเราเป็นศัตรูแล้วก็จ้องผลาญนะ สี่เมตตาต่อ4กลุ่มนี้เนี่ยให้เมตตาเสมอกันนะคะอย่างในพระไตรปิฎกก็จะบอกเลยว่าพระพุทธเจ้าเมตตากับพระเทวทัตนะคะซึ่งทำร้ายท่านหลายครั้งจะเอาชีวิตท่านแต่พระพุทธเจ้าเมตตาพระเทวทัตเสมือนพระราหุลซึ่งเป็นราชบุตรค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วพอเรามีหลักอันนี้แล้วนะมีสี่บุคคลแล้วมีวิธีการทำแล้วหลังจากนั้นเวลาที่เราเจริญเมตตาทำยังไงหรือว่าเรา
ทำได้ตั้งแต่ลืมตาตื่นนอนเลยค่ะพี่
ระลึกไว้ในใจตลอดเวลา
ระลึกไว้ในใจตลอดว่าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดค่ะ
อ่า
คำภาวนาสั้นๆเป็นภาษาไทยไม่ต้องไปพาลงบาลีเอาที่เรา เขาเรียกว่าจิตเราเลื่อมใสคำไหน จิตเราศรัทธาถ้อยคำไหนที่สื่อถึงความเมตตาอย่างเช่นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดหรือ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าช่วงนี้เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคนะวิธีแรกเลยก็คือ แผ่เมตตาแล้วก็อุทิศบุญให้เทวดารักษากายก่อน และอันที่สองให้เทวดาที่รักษาคนที่เราคิดว่าเป็นคู่กรณี เนี่ยค่ะจะช่วยได้ ไม่ได้ให้ตัวเขานะคะให้เทวดาที่รักษาเขา
ค่ะ
ก็จะมีเขาก็จะมีความไปเตือนกันไปดลกันเองอะค่ะ
รู้สึกว่าตั้งแต่คุณอยากจะเรียนเพื่อนๆค่ะแล้วก็บอกคุณเฟิร์สด้วยว่าเนี่ยตั้งแต่วันที่13มีนาคมที่ผ่านมาตั้งแต่กิ๊กกราบนิมนต์พระอาจารย์ประนอมขึ้นไลฟ์แล้วก็ได้พระอาจารย์ก็แนะนำเรื่องของวิธีการสวดมนต์จะได้เป็นมิตรกับเทวดานะกิ๊กก็เริ่มสวดตั้งแต่13มีนาแล้วดูสิ
การเมตตาทำให้เทวดารักษาเราด้วยนะคะพี่กิ๊ก อานิสงส์ของการเจริญเมตตามี11อย่างนี่อันนี้เป็นของพระอาจารย์อำนาจโอภาโสนะคะเมตตาเจโตวิมุตตินะหนูไม่ได้คิดเอง <laughs> หนูไม่
อ่านให้เพื่อนๆฟังนิดนึงนะอานิสงส์ของเมตตามีทั้งหมด11ประการด้วยกันค่ะ
ข้อแรกนะคะหลับเป็นสุขในเมื่อเราไม่คิดร้ายใครเนาะ ใจเราก็มีแต่บุญใช่ไหมคะมีแต่ความหวังให้คนอื่นมีความสุขเพราะฉะนั้นหลับเป็นสุขแน่นอนอันที่สองก็คือตื่นเป็นสุขเนาะอันนี้ก็เข้าใจง่ายเหมือนหลับเป็นสุขเลยอันที่สามก็คือไม่ฝันร้ายอันนี้ก็เข้ากันคือในเมื่อเราไม่คิดอกุศลเพราะว่าเมตตาเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ที่ปราศจากซึ่งความโลภความโกรธความหลงถูกไหมคะเป็นอารมณ์ที่เราปรุงดี ไม่มีโลภไม่มีโกรธไม่มีหลงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไม่ฝันร้ายอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็เป็นที่รักของมนุษย์นะข้อ4ข้อ5นะเป็นที่รักของอมนุษย์แม้แต่ว่าจะเป็นพวกเปรตอสุรกายเดรัจฉานก็รักเรานะคะข้อ6นะคะเป็นที่รัก เรียกเทวดารักษาไม่ได้เป็นที่รักเทวดารักษานะคะข้อที่7นะไฟยาพิษหรือสัตราก้ำกายไม่ได้ข้อ8นะคะอันนี้มีผลต่อสมาธิด้วยทำให้จิตตั้งมั่นเร็ว อันนี้หนูเห็นกับตัวเองจริงๆว่า ต่อให้เราอ่ะไม่ได้เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้นั่งสมาธิทั้งวันเนาะแต่ในจิตเราเนี่ย ตั้งใจเมตตาตลอดทั้งวัน พอเย็นเรากลับมาเนี่ยบางครั้งไม่ต้องสวดมนต์เลยหลับตาปุ๊บมันดิ่งมันไปเลยมันได้เลยอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ข้อ9นะคะสีหน้าสดใสค่ะข้อ10ไม่หลงลืมสติเมื่อตายโอ้โหอันนี้สำคัญมากอันนี้ที่หนูต้องการทำแล้วก็ข้อที่11นะคะถ้าเรายังกำลังไม่พอยังไม่รู้แจ้งแทงตลอดเราจะอย่างต่ำคือพรหมโลกอันนี้ 11ข้อค่ะ
ค่ะ คุณเฟิร์สค่ะ
แล้วก็ เมตตาเนี่ยเป็นอารมณ์ที่ใกล้กับฌานด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราวางเมตตาไว้ตลอดนะคะแป๊บเดียวมันถึงจะเข้าฌานง่ายค่ะ
ค่ะ อาจจะขออนุญาตพี่ขออนุญาต แชร์กับเพื่อนๆกับคุณเฟิร์สได้ไหมคะว่าทุกวันนี้
ได้เลยค่ะพี่
อย่างเมตตาที่พี่ทำอะค่ะพี่ก็จะทำอย่างที่พระอาจารย์สมทบแนะนำพี่ท่านก็บอกว่าให้เราภาวนาไว้ในใจนะจริงๆอะพี่รู้สึกว่ามันเป็นเทคนิคที่ดีมากๆนะคะของครูบาอาจารย์ก็คือเราวางจิตอย่างที่คุณเฟิร์สแนะนำมาก่อน